สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ วันนี้ใบเตยก็จะมาทำนะคะ เป็น Pick a Card ให้เพื่อนๆได้ฟังกันสนุกๆนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ใบเตยมาในหัวข้อนี้เลย ไพ่อยากสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ใบเตยมีไพ่สามกองให้เพื่อนๆเลือกนะคะ กองหนึ่ง กองสอง กองสาม วันนี้ จะให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณไปเลยนะคะ จะไม่ได้เช็คพลังงาน แต่ว่าจะอ่านไปเรื่อยๆ วันนี้ก็ แอบสับไพ่แล้วก็ จั่ววางไว้เลยนะคะ ก็เลยแบบ เนาะเร่งรัดเร่งเร้ากันนิดนึงนะคะ ก็จะได้แบบว่าอ่านแบบกระชับกระชับเนาะ ฟังสนุกสนุกกันนะคะอาเลือกกองได้เลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ หนึ่ง สอง สาม ชอบกองไหน ชอบเลขไหนนะคะ ก็เลือกเอาเลยนะคะ แล้วเราไปดูกันค่ะว่าไพ่เนี่ยจะสื่อสารเรื่องใดกับเรา แล้วก็อยากจะเล่าเรื่องของเราว่ายังไงบ้างนะคะ เพื่อนๆที่อยากจะ ดูดวงนะคะ สามารถแอดไลน์หรือทักแชทเพจนะคะ สอบถามจองคิวได้นะคะ ค่าครูตามกำลังทรัพย์ก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมทั้งกดสมัครสมาชิกในช่องเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กองที่หนึ่งกันนะคะ กองที่หนึ่ง เป็นยังไงบ้างนะคะ ในกองสองกับกองสามอยู่ข้างๆไปก่อนนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนิดนึงค่ะว่ากองที่หนึ่งเป็นยังไงนะคะ กองหนึ่งใบแรกเป็นราชินีเหรียญเนาะ แล้วก็เป็นเจ็ดดาบนะคะ อู้ ราชินีเหรียญมาพร้อมกับสิบเหรียญ ไม่ธรรมดานะเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ใบนี้เป็นเรื่องของการ โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ นะ พัดที่พัดถิ่นโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ อืม แล้วก็มีรูปของคุณแม่กับ ลูกสาวหรืออาจจะไม่ใช่ลูกสาวก็ได้เนาะอาจจะเป็น ลูกน้องก็ได้นะคะ น่าจะเป็นลูกสาวเลยอยู่ในบ้านแล้วก็ คุณแม่แบบว่ามีมีแก้วกาแฟมาด้วย เออนะเป็นความสบายๆเนาะ แล้วก็เป็นรูปของ การจับมือนะคะเออเป็นสัญญาณที่แบบเอ้ยจับมือกันเนี่ยเราโอเคละตกลงกันได้ นะคะแล้วก็มีรูปพระราหูอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นรูปของผู้ชายที่กำลังกระโดดปีนข้ามกำแพงเนาะ น่าจะพูดถึงเรื่องของความยากบางประการ แล้วก็รูปแสงไฟแล้วก็มีฝนตกลงมาผู้หญิงกับผู้ชายเดินกลางร่มไปคนละทาง ต่างคนต่างไปอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ รูป หยักใยไฟที่สาดลงมาฝุ่นเนาะแล้วก็รูปของความเจ็บป่วย แล้วก็รูปตีศูนย์ใช่ไหมคะ เป็นรูปตีศูนย์เป็นรูปอ่า เขาเรียกว่าอะไรเป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ อืมสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ เกี่ยวกับเรื่องของชัยชนะแล้วก็ การปัดเป่า ความทุกข์ยากความลำบากเข็ญใจต่างๆเนี่ยใบเนี้ยนะคะ เป็นตีศูนย์ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ เป็นของมงคล อืม มีพลังงานที่ เป็นพลังงานที่ปัดเป่าเนาะมีอำนาจ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เรามาดูเป็นเรื่องๆกันนิดนึงนะคะสิ่งที่ไพ่จะเล่าเรื่องของคุณคืออะไรแน่นอนว่า พลังงานแรกแว็บแรกที่ขึ้นมานะคะที่ใบเตยสัมผัสได้ก็คือ เรื่องของเรื่องเก่าๆเรื่องที่ค้างคาใจ ของเก่าก็ได้คนเก่าก็ได้ สิ่งเก่าๆที่ มันถูกน็อกถูกฟิตเอาไว้นะคะให้มันเป็น เรื่องที่ลืมเลือนไปเนาะบางสิ่งบางอย่าง ที่เหมือนจะถูกลืมไปแล้วนะคะอาจจะถูกปัดฝุ่นถูกรื้อขึ้นมาเนาะอ่าถ้าเป็นประเภทงานเก่าก็อาจจะต้องมีการรื้อกลับมาทำใหม่สะสาง หรือถ้าเป็นบ้านนะคะก็อาจจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ห้าสอเนาะ Big Cleaning นะคะเอ่อเก็บของเก่าเก็บเสื้อผ้านะคะไปบริจาคไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะกระเป๋ารองเท้าหนังสือบางอย่างนะคะที่เราอาจจะต้องมาสะสางตรงนี้นะคะแล้วก็ สิ่งที่ไพ่อยากเล่าอีกก็คือให้เพิ่มแสงสว่าง ในที่ที่คุณอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน ที่ทำงาน คอนโด ห้องพักของคุณนะคะ ถ้าไฟมันติดติดดับดับหรือ มันไม่สว่าง มันมืดนะคะ เราไม่ค่อยเปิดประตูเปิดหน้าต่างรับลมรับแสง อันนี้ก็เป็นข้อความเตือนจากไพ่นะคะ ก็แนะนำว่าให้เพิ่มแสงสว่างนิดนึงนะคะ เพื่อปรับพลังงานให้เราดึงสิ่งดีๆเข้ามา เนาะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพอาจจะเป็นตัวเราหรือเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวก็ได้นะคะ ที่จะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะต้องไปตรวจเช็คสุขภาพประจำปีนิดนึง แล้วก็ตรงนี้รูปมันจะมีน้ำกับแก้ววางอยู่ นั่นหมายถึงระบบของเหลวในร่างกายหรือน้ำนะคะ ที่บางทีดื่มน้อยเกินไปหรือไม่ค่อยดื่มเลย ดื่มเย็นจัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แนะนำให้ดื่มเป็นน้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำอุ่น ก็จะช่วยทำให้ระบบ โลหิตนะคะ ระบบการย่อยดีขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่นะ ส่วน คนที่ เหมือนจะเลิกกันแต่ยังไม่ได้เลิกนะคะ ก็จริงๆแล้วมันมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน คือคุณสองคนจะต้องผ่านด่านเคราะห์ผ่านกำแพงผ่านบททดสอบต่างๆไปให้ได้ อันนี้คือใบเตยจะพูดกว้างนิดนึง เพราะว่าให้ไพ่เล่า อะไรที่มันขึ้นมาเป็นพลังงานที่มันโดดเด่นใบเตยเล่าไปตามไพ่เลยนะ เพราะว่าใบเตยใช้สามชุดในการเปิด อันนี้คือโดดเด่นที่มันแวบขึ้นมาก็เป็นเรื่องของแสงสว่าง แสงไฟ ในบ้านที่ห้องทำงาน ที่ไหนก็ดีที่เราอยู่เพิ่มแสงสว่างนิดนึง หรือทำบุญเกี่ยวกับเติมน้ำมันตะเกียงบริจาคค่าน้ำค่าไฟก็ได้ นะคะ แล้วมันจะดีเองเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของน้ำ เกี่ยวกับเรื่องของบททดสอบ นะ แต่จริงๆแล้วคุณมีคู่ที่เป็นลักษณะของคู่ที่ไม่ทอดทิ้งกันน่ะ ยามทุกข์ยามยาก ยาม ยามลำบากไม่ทอดทิ้งกัน เป็นเหมือนคู่ทุกข์คู่ยากที่จะ ที่คุณจะได้เจอ เหมือนจะจับมือกันไป ยากลำบากสักเพียงไหน ก็พร้อมจะก้าวไปด้วยกัน อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ เหมือนเป็นพันธสัญญา เป็นพันธกิจ เป็นเรื่องของการที่ให้คำสัญญาสาบานกันไว้ว่า ไม่ว่าจะเจอกันภพไหนชาติไหนขอให้เรากับเขาเนี่ย ได้อยู่เคียงคู่กันไป ได้ดูแลกันไป ได้ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆนะคะ เป็นความรักที่ปราศจากเงื่อนไขไม่มีข้อผูกมัด นะคะ คือรักก็คือรักไม่ต้องการ ความคาดหวังอะไร คือช่วยอะไรได้ก็ช่วยกันประมาณนั้น คุณก็จะได้เจอคู่ทุกข์คู่ยาก คู่เกื้อกูลเนาะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆ มีเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะคะ ในเรื่องของการเงิน ถ้ามีหนี้เก่าที่ยังชำระไม่ไม่เรียบร้อย หรือว่าเราเองนะคะ อยากจะ ปลดหนี้ปลดสินก็ค่อยๆทำ ค่อยๆดำเนินการไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะสำเร็จเสร็จสิ้นเอง อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็นตรงนี้นะ แล้วก็มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ส่วนใครที่ไปสมัครงานอะไรเอาไว้ก็มีเกณฑ์จะได้งานเนาะ ได้เซ็นสัญญาหรือว่าเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์งาน คือเวลาเขาสัมภาษณ์ก็ต้อง เขาเรียกอะไรหนึ่งต้องฉะฉานต้องชัดเจน อย่า อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะ อย่าพูดอะไรที่คลุมเครือ พูดให้ชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณจะมีโชคดีๆเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนการโยกการย้ายบางท่านถ้า ยื่นเอกสารขอแบบโยกขอย้ายอยากย้ายอะไรเงี้ย ย้ายแผนกย้ายที่ทำงาน เออนะคะ ขอย้ายเขียนย้ายอะไรเงี้ย ก็มีเกณฑ์ได้โยกได้ย้าย แต่ว่าย้ายยากมาก ลำบากมากกว่าจะแบบว่ายื่นเอกสารไปกว่าเขาจะพิจารณากว่าเขาจะอนุมัติเนี่ยนะ จนแบบมีหยากไย่เกาะ <laughs> ขึ้นเต็มเอกสารเต็มไปหมดเลยอะมันช้า การดำเนินการขอยาก อยากย้ายก็ย้ายยาก แต่ก็จะได้ย้าย สุดท้ายคือได้ย้ายนะคะ เนาะ ใครอยากได้บ้าน อยากมีเงินเก็บ อยากมีเงินก้อนอะไรพวกเนี้ย คุณสามารถสร้างมันได้ด้วยตัวของคุณเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้พลังงานของคุณเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ คือส่วนที่เป็นข้อเสียใบเตยก็แนะนำไปแล้วแหละนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องของคุณก็ประมาณนี้ พลังงานเราดู หนึ่งเดือนไม่เกินสามเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฟังสนุกสนุกไปนะคะ ขอให้คุณมีพลังงานที่ดี ก็วันนี้เรารับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ สามหกสามหก เนาะ ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรค เจอปัญหา เจอเรื่องลำบากใจอะไรเนี่ย ถ้าสัญลักษณ์ตีศูนย์ขึ้นมาเนี่ย แน่นอนว่าชัยชนะบังเกิด แสงสว่างหรือทางออกบังเกิดนะคะ การเงินราบรื่นลงตัว การงานเข้าที่เข้าทางนะคะ ผ่านด่านเคราะห์ไปได้อย่างแน่นอนนะคะอาพิมพ์ สามหกสามหก รับคำทำนายดีๆนะคะ ชาวกองหนึ่ง ขอให้คุณโชคดีนะ ทีนี้เราจะมาดูที่ชาวกองสองกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณกองหนึ่งนะที่ฟังจนจบคลิปนะคะ ทีนี้เรามาดูกองสองกัน ว้าว ใบแรกมาเป็นสองถ้วยเลยอ่ะ เอ้ย The Lover นะคะ ไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา อ่ะ ปิดไว้นิดนึง <laughs> หกดาบ อัศวินถ้วย อุ้ยถ้วยมาเยอะนะเนี่ย เราน่าจะเจอความรู้สึกดีๆ พิเศษพิเศษเนาะ การที่เราได้รับการดูแล มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ big surprise ด้วย โอ้ ถูกล้วง ล้วงลับนะคะ ล้วงกระเป๋า ล้วง <laughs> ล้วงหาข้อมูลบางอย่าง ความจริงบางอย่าง เงินกำลังปลิวออกจากกระเป๋า อืม ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราดูกัน ไปเรื่อยๆเนาะ แสดงว่ามีทั้งคนที่จริงจังจริงใจ แล้วก็มีทั้งคนที่จะเข้ามาปอกลอกมาหลอกเรานะ ระวังนิดนึง ประเภทที่แบบว่า มาชวนให้ทำนั่นทำนี่ เอ้ยทำแล้วรวยนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้อง ต้องหาข้อมูลนะคะ ต้องหาข้อมูลนะ อู้ เบบี้คชานะนะคะ อืม ใช้ได้อยู่นะ ก็ มันไม่ได้โดดเด่นที่เรื่องของการเงินเนาะ เพราะว่ารูปมันชัดอยู่แล้วอะว่าเงินมันจะมีรูรั่วรอยรั่วค่อนข้างเยอะ นะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะแบบงบบานปลายเลยแบบ สร้างบ้านอย่างเงี้ย งบบานปลาย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนู่นนี่นั่น เยอะแยะมากนะคะ หรือแม้แต่การที่จะทำโปรเจกต์ทำงานหรือทำอะไรก็ดีช่วงเนี้ย มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะมากค่ะ เออ แต่มันก็ยังมีแบบสถานการณ์ที่ เราอาจจะเป็นกังวล เราอาจจะเป็นเครียดแหละนะ แต่สุดท้ายมันก็ลงตัว คุณจะเป็นคนที่แบบ เวลา คุณรู้สึกเป็นกังวล คุณท้อ คุณเครียดอะไรเงี้ย เวลาคุณสวดมนต์นั่งสมาธิ คุณร้องขออะไรไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ เหมือนความเครียดหรือความทุกข์ของคุณมันเกิดขึ้นไม่นาน นะคะ สุดท้ายเนี่ย มันก็มีหนทาง มันก็มีทางออกเสมอ แล้วใบเตยเชื่อว่าเพื่อนๆกองที่สอง หลายๆท่านเนาะ เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนะคะ คือ ทดแทนบุญคุณหรือดูแลผู้มีพระคุณ ดูแลพระในบ้านอย่างดีเลยนะคะ หรือแม้แต่คนที่เคยให้ข้าวให้น้ำ ให้การ support ช่วยเหลือดูแลเราเหมือนเราไม่ลืมอ่ะ เรายังจำ เรายังใส่ใจ เรายังรู้สึกขอบคุณเสมอ ตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นพลังงานที่ดีเนาะ ที่จะหนุนส่งให้ชีวิตของเราเนี่ยก้าวหน้ารุ่งเรืองเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความกังวลใจ ความไม่สบายใจ ความทุกข์ใจอะไรก็ดีที่มันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องเงินก็ดี เรื่องที่เรารู้สึกว่าโอ้ยเก็บเงินไม่อยู่มือ รูรั่วทางการเงินเยอะเหลือเกินนะคะ มันเป็นสถานการณ์ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละ มันแป๊บๆ เดี๋ยวคุณจะมีช่องทางการรับเงินใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเอง แต่ช่วงเนี้ย ถ้าไปช็อปนะคะ ซื้อของสวยงามกระจุกกระจิก อะไรก็ดีที่มันเกินความจำเป็นต้องลดลงนิดนึง เราก็จะ save ตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ประเภทแบบ ถูกหลอกให้เปย์อะไรอย่างเงี้ยต้องระวังนะ บางคนเขาก็ไม่ได้รักเราจริงๆ เขามาหวังเรื่องของเงินโดยตรง อันเนี้ยคุณก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยในการคบในการดูนะคะ ต้องสแกนกันด้วยนะ อ่ะทีนี้ข้อควรระวังไม่ได้พูดไปแล้วแหละนะ เราก็จะมาดูเรื่องดีๆบ้าง ถามว่าดียังไงนะคะ ไม่ได้ว่า connection ดีเพื่อนดี มีในเรื่องของการแนะนำเนาะ รูปผู้ชาย รูปผู้หญิงที่คุยกัน อ่ะแนะนำบอกต่อ นะคะ หรือว่าเพื่อนหรือคนรู้จักอาจจะแนะนำงานพิเศษให้กับคุณ แนะนำงานดีๆให้กับคุณ มีโอกาสที่จะได้โชว์ฝีไม้ลายมือ โชว์ศักยภาพเนาะ มีความสามารถอะไรก็อาจจะได้ดึงออกมาใช้นะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ย จะมีผู้ใหญ่ดูแล อุปถัมภ์ เวลามีปัญหามีอุปสรรคอะไรมีคนมาช่วย ยื่นมือมาช่วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาเนาะ ชาวกองสอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ใครที่ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ผู้หญิงหรือว่าเป็นพระพิฆเนศช่วงนี้ขอพรกับท่านได้เลย เนาะ หรือว่าคุณมีบุตรมีบริวารอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเชื่อฟังคุณ หรือคุณอาจจะมีโชคจากเด็กๆก็ได้ หรือพลังงานเด็กๆให้คุณให้โชคกับคุณก็ได้ นะคะ เอ่อ แล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์มีโครงการขนาดเล็กให้เราได้ทดลองทำ หาข้อมูล ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะดีเอง นะคะ อ่ะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือของแตกหักของชำรุด ของที่มันพังไปแล้วนะคะ ปูนแตกปูนร้าวไปซ่อมไปเคลียร์ซะ แล้วจะได้อุดช่องว่างช่องโหว่ทางการเงิน เนาะ บางอย่างที่มันเป็นเหมือนกระเป๋าขาด อะไรอย่างเงี้ย เสื้อผ้าเก่าบางอย่าง เก็บออกได้ก็เก็บออกไปปรับฮวงจุ้ยในบ้านใหม่ แล้วจะดี นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักใบเตยมองว่าถ้าจะได้เจอจะได้เจอคนที่เข้ามาดูแลอุปถัมภ์เป็นคู่ที่เป็นเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณของคุณเป็นโซเมทของคุณนั่นแหละ เจอกันแล้วจะมีแรงดึงดูดสูงมากๆ จะรู้สึกเอ๊ะอะปิ๊งปังรู้สึกพิเศษแบบอธิบายเป็นความ เป็นคำพูดไม่ได้ เนี่ย สัญลักษณ์ของความรักทั้งนั้นเลย มันจะแบบมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นิดนึงนะคะ อ่าบางคนได้เจอเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจ ได้เจอคนรู้ใจ ได้เจอ partner ที่ดี ก็ถือว่า ดีมากกว่าไม่ดีเนาะ อืม ไพ่ของพระพิฆเนศมาเนี่ยใบเตยว่าดีนะ เพราะฉะนั้นวันนี้พลังงานชาวกองสองเนี่ย เรื่องที่ต้องระวังก็ระวังไปแล้ว ก็สวดพระคาถาเงินล้านเสริมดวง ดูแลพระในบ้าน ดูแลผู้มีพระคุณ แล้วก็ ชำระหนี้สงฆ์ขอขมากรรมการเงิน ดวงก็จะเปิดนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีเนาะ กองที่สอง อันนี้คือเล่าไปเรื่อยๆจริงๆนะคะ มันพลังงานโดดเด่นที่เรื่องไหนเราก็เล่าไปแบบนั้น เนาะ ก็ขอพรองค์พ่อค่ะ ให้ป้าป๋าจัดสรรช่วยเหลือนะคะ วันนี้ก็ พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ ห้าหกห้าหก นะคะ กองสองนะ ใครที่เคยใช้คำพูดที่รุนแรงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีเรื่องที่เข้าใจผิดกัน ไม่ ไม่เข้าใจกันก็ปรับความเข้าใจกันซะนะคะ เนาะ แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองผาสุกอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ เราจะไปต่อที่กองสามนะคะ กองสามกองสามหลับไปแล้วมั้ง เริ่มกันเลยเริ่มกันเลย ใครเลือกกองสามยกมือขึ้นอู้ใบแรกมาเป็น The Star เลย ปิดไว้ก่อนเนาะ The Empress นะคะ ดูดีนะเนี่ย หกถ้วย หกเหรียญ โอ้มีคนจดจดจ้องจ้องเงินกับทองของคุณอยู่ ไว้ใจได้ที่ไหนเนี่ย ปืนอีกแล้ว สัญญาณบางอย่างที่บอกให้เราลดความเร็วลงนิดนึงนะ ห้าสอสะสาง งานกองเต็มเลยนะคะ ของบางอย่างที่มันเยอะอีลุงตุงนางมากเกินไป เคลียร์ทางให้โล่งนะคะ ทางเข้าบ้าน ของที่วางอยู่บันไดหรือว่าอะไรที่มันปิดกั้นโชคลาภของเราเคลียร์ออกนะ อืม แล้วก็พูดให้ช้าลง เดินให้ช้าลง คิดให้ช้าลงอีกนิดนึง ลดความใจร้อนลงนิดนึงจะดี แล้วก็ ระมัดระวังสายตาที่จับจดจับจ้องมาที่คุณนะคะ เรื่องเงิน เรื่องโปรเจกต์ เรื่องไอเดียที่เขาจะแบบว่า จิกหรือขโมยไปนะคะ เด็กทารกจะมาเกิดนะคะ ดวงไฟเนาะ หรือการถวายไฟอารตีไฟก็ได้ โอ้นะคะ ครอบครัวเทพนะคะ องค์พ่อศิวะ แม่ปราวตี พ่อพระพิฆเนศ แล้วก็พระคันธกุมาร พี่เสือดาว ที่เชื่องแล้วนะคะ แล้วก็รูปคนส่องจดจดจ้องจ้องเห็นไหม ว่ามันไม่ไม่ได้มีแค่ใบเดียวที่มีมาจดจดจ้องจ้องเนี่ยมันมีสองใบ แอบดู แอบส่อง แอบสืบ ก็มองได้สองเรื่องเนาะ มาสืบเรื่องที่ดีของเรา กลับมาสืบเรื่องที่ไม่ดีของเรา หรือว่า มีคนตามสืบตามส่องชีวิตของคุณอยู่ เลิกกันไปแล้ว ยังไม่หยุด ยังส่อง ยังตามตื้อไม่เลิก ไม่หยุด ฉันจะตื้อเธอจนกว่าเธอจะแบบว่าใจอ่อน หรือเธอจะแบบว่า ประสาทกินกันไปเลยประมาณนั้นนะ เอาจริงนะ เออเลิกกันไปแล้วไม่ยอมเลิกอะ ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละ จนแบบอีกฝ่ายบล็อกไปแล้วเขาก็ยังใช้บัญชีอื่นมาส่อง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  นะ เนี่ยจดจดจ้องจ้องส่องส่องมองมองหรือแม้แต่ คนที่แบบว่าไม่ได้ชอบเราเท่าไหร่มาจดจดจ้องจ้องมองมองส่องดูความเคลื่อนไหวของเรา เอ๊ะวันนี้พูดอะไร เอ๊ะวันนี้ทำอะไร มี เอฟ ซี มีแฟนตัวยง <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือเรื่องที่ต้องระวังนะ บางอย่างทำอะไรก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าต่างมีหูใช่ไหม <laughs> ไม่พูดอะไรที่เป็นลักษณะนี้จำไม่ค่อยได้ เออ นั่นแหละ เวลาจะพูดอะไรจะคิดอะไรเนี่ย อย่าคิดดังมาก คนที่ไม่ได้ชอบเราก็มี เขาอาจจะเอาเรื่องของเราไปพูดในทางที่ไม่ดีเสียหายก็ได้ นั่นแหละนะ ต้องระวังตรงนี้ แล้วก็ เคลียร์พลังงานในบ้านนิดนึงนะคะ ในห้องหรือในบ้านอะเสื้อผ้า แขวนให้เป็นระเบียบเนาะ แล้วก็จัดโซนให้ดีนะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ได้ใช้แล้ว ที่มันไม่ไม่ได้จำไปแล้วกล่อง กล่องอะบางอย่างอะ <laughs> จะเป็นนะบางคนผู้หญิงแบบกล่องอะไรนะ กล่องพวกเครื่องสำอาง กล่องรองเท้าอะไรพวกนี้ คือถ้าเรา ไม่ได้ใช้แล้วจริงๆ อันนี้ก็เคลียร์ออกซะ ห้าสอนะคะ โต๊ะ ทำงานของเรานะคะ ทำให้มันโล่ง นิดนึง แล้วมันจะดี แล้วก็จัดระบบระเบียบ ชีวิตนิดนึงนะคะ แล้วมันจะดี เพราะว่าเอาจริงๆ ไพ่เสียมันขึ้นมานิดๆหน่อยๆ มันไม่ได้เยอะ ไพ่ที่ดีมันมีมากกว่า ใครที่ อยากจะคลอดธุรกิจใหม่ อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย มันเหมือนการเกิดใหม่ เห็นไหมคะ รูปทารก มาพร้อมกับสายรกเลยนะ อยู่ในครรภ์มารดาเนี่ย ได้เกิดใหม่ มีโปรเจกต์ใหม่แน่นอน ไปสมัครงานได้งานแน่ๆ แล้วก็ใครที่วางแผนจะมีบุตรนะคะ ไม่ว่าจะไปปรึกษาแพทย์เพิ่มเติม หรือว่าอยากจะคลอดธรรมชาติ เอ้ย อยากจะตั้งครรภ์ธรรมชาติ มีโอกาสเนาะ หรือคนที่ ไปขอให้ลูกสอบติดสอบได้นู่นนี่นั่นนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะ ลูกๆเชื่อฟังนะคะ ครอบครัวสมบูรณ์พูนสุขอบอุ่นเข้าใจกันนะ เสือที่ว่าดุยังเชื่องได้ เออ เจ๋งตรงนี้ปะ นั่นแหละ เสือที่ว่าดุยังเชื่องได้ คนก็เหมือนกันนะคะ บางอย่างที่ดูเหมือนจะรุนแรงอ่ะ มันทำให้อ่อนโยนอบอุ่นลงได้ ตัวคุณเองเนี่ย จะได้รับโอกาสดีๆเนาะ การงานประสบความสำเร็จ มันเป็นเรื่องของ ความสมบูรณ์พูนสุขพูนสุขเป็นเรื่องของการแต่งงานมั่นหมาย การครองเรือน การออกเรือน การมีลูก การมีบุตร การ ที่ชีวิตมันสมบูรณ์ มันอุดมสมบูรณ์เนี่ย มันเป็นรูปครอบครัวขึ้นมา คือมันเพอร์เฟกต์นะ อืม คุณแม่ที่วางแผนมีบุตรเนี่ยมีแน่ๆ หรือว่าจะรับน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงเพิ่มได้เพิ่มแน่ๆ ได้สองตัวขึ้นไปอ่ะ หรือว่า คาดหวังจะให้บุตรไปเรียนต่อในศาสตร์ใดสาขาใด คือเขาก็ว่ากันตามนั้นเลย แม่ว่ายังไงเขาก็ว่ากันตามนั้น พ่อว่ายังไงเขาก็ว่าตามนั้นน่ะ ชีวิตอยู่ดีมีสุขค่ะ ปรับเล็กๆน้อยๆ คือลดความเร็วลงนิดนึง อย่าขับรถเร็ว อย่าพูดเร็ว อย่าเดินเร็ว ทำอะไรให้ช้าลงนิดนึง แค่นั้นเอง ทำให้ถูกกฎ ทำให้ถูกกติกา ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ แล้วก็ระวังเรื่องการสืบการส่องบางที อย่างที่บอกว่าหน้าต่างมีหู เออ นู่นนี่นั่นนะคะ บางอย่างจะพูดก็ต้องระมัดระวังคำพูดของเราด้วย แค่นั้นเลย นอกนั้นก็ดีแล้วนะคะ วันนี้ก็เล่าไปเรื่อยๆจริงๆนะ คือมันขึ้นมายังไงก็เล่าไปอย่างนั้นแหละ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ภาพรวมคือดีนะ ความเป็นสิริมงคลบังเกิดก็เสริมเพิ่มเติมเนาะ ทำบุญกับเด็ก โรงพยาบาลเด็ก มูลนิธิเด็ก เด็กยากไร้นะคะ เด็กด้อยโอกาสทำเลย นะ ทำบุญกับครอบครัวก็ได้ คุณพ่อคุณแม่ ลูกๆก็ได้เนาะ ซื้ออาหารอร่อยๆมาทานข้าวเย็นด้วยกันนะ หรือว่าเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิจุดเทียน เพิ่มแสงสว่างนิดนึง ถ้าเรามีหิ้งเทพก็ถวายอารตีไฟนิดนึง ดีมากนะคะ ช่วงนี้ ทำเลย แล้วก็อย่าลืมปรับ เขาเรียกอะไร จัดตู้เสื้อผ้า จัดห้องนอนใหม่ ให้มันดูดีที่สุดในสายตาของเรานั่นแหละนะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ ประมาณนี้ อย่างอื่นเตือนไหม ไม่มีเนาะ ก็วันนี้นะคะ พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ สี่สองสี่สอง เนาะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ พูดผิดพูดถูกนะคะ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ เดี๋ยวเรา คุยกันใหม่ในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ